สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้าฮิตาชิ หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไร ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสองนะครับ ฮิตาชิ E อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง กำลังเปิดบ่อเก่าครับ นี่ครับ บ่อเก่า แล้วก็โอ้มีปลาพี่น้องนี่ ปลากระโดด โอ้ยปลาอะไรด้วยเขาเลี้ยงปลาอะไรปลาดุกยักษ์หรือเปล่า โอ้รอรถดำมา รถดำวิ่งแค่สามคันครับ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง ตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับ เอาพี่กระพือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผ่อนคันเร่งแล้วเป็นไง อ๋อปกติครับ ท่านใดสนใจจะปล่อยนะครับปล่อยคันนี้ สี่สิบแปดหมื่น อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง พร้อมใช้งานครับ ทักมาได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง ช่วงล่าง เต็มครับ <laughs> ดินเต็มเลยพี่น้องอ่ะโทษที โซ่มาอ่าโซ่เต็มทั้งคู่นะครับ ใบแท็กก็ หกสิบเซน ใช้ได้อยู่ครับ sprocket ล้อนำโอเคครับ ใช้ได้ช่วงล่างอีกสองปีสบายๆ ฮิตาชิ ฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง ใช้เครื่องยนต์ก็ ซี บี ดี หนึ่ง นะครับ เครื่อง เอ็น พี อาร์ นี่แหละครับ สี่สูบเทอร์โบ อีซูซุ ปั๊มฮิตาชิ boom arm ไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กแล้วก็ไม่มีปะ อ่ามีรั่วซึมไหม ไม่มีครับพี่น้อง แอร์เย็น ไฟฟ้ายังอยู่ครับ อ่ามีเล่มนะครับคันนี้มีเล่ม ปุงกีก็หลวมครับหลวมหน่อยไม่เป็นไรเราสามารถที่จะใช้งานได้ สีอาจจะไม่สวยเดิมๆครับ รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ข้อดีเขามีเล่มนะครับ มีเล่มแล้วก็ เครื่องยนต์นี่เช็คปั๊มดีเซลมาแล้วนะครับ ชุดแพแต่ก่อนแพนี่ซึมรั่ว ทีนี้เก็บซึมเก็บรั่วหมดนะครับ อืม แล้วก็ปั๊มดีเซลเช็คมาแล้ว ก็เร็วดีครับ ใช้งานได้เลย กระบอกมีซึมไหม ดูแล้วก็ไม่มีครับ แต่ว่าไม่ได้ล้างแค่นั้นเอง เพราะว่ารถใช้งานอยู่ครับ แอร์เย็น พูดง่ายๆก็ เอาไปก็ใช้งานได้เลยครับนะ ใช้งานได้เลย ตัวนี้ อืม อาจจะมีใช้ไปสายแตกบ้างก็ธรรมดาครับนะ อ่า ซ่อมนิดๆหน่อยๆ มีบ้าง แต่ก็ ไปตักก็มีแต่รอยอัพแหละครับนะ รอยอัพเลย หม้อน้ำฝายังไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีสนิม เล่นบ่อลึก เดี๋ยว เดี๋ยวพักสักครู่ครับ รอรอดำมา ดูการทำงานของเขานะ สี่แสนแปดหมื่น ครับ ติดต่อชาติเจริญทรัพย์ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ อ่ะ ตั้งลำแล้วพี่น้อง รถดำมาแล้วครับ ซีรีส์ห้าร้อยครับ โอ้ แต่งสวยเลยคันนี้ <laughs> ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ <laughs> เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี สวัสดีชาติเจริญทรัพย์เลย อ่า ดูการทำงานแล้วก็ดูรถดำไปด้วยครับ แม่ล้างมาสเลี่ยมเลยครับ ก็ถือว่าสวยดี ไม่มีโหลดพี่น้อง เจอของแข็งไหมชั้นล่าง อ่า อุ้มให้ดูเลยครับ ดินมันออกเหนียวๆแล้วก็ แข็งๆมีลูกรังปนนิดๆครับ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง พร้อมเล่มทะเบียนไฟฟ้าเต็มนะครับ แอร์เย็น ท่านใดสนใจครับ สี่สิบแปดหมื่น ไม่แพงนะครับ สี่แสนแปด อ่าเน็ตเน็ตนะพี่น้องนะ สี่แสนแปดไม่ต้องต่อครับ เพราะว่ารถใช้งานได้ปกติ เดินได้ขึ้นเทรลเลอร์ได้ อ่าช่วงล่างนี่ใช้ไปเลยอีกสองฤดูกาลสบายๆครับ เช็คระบบมาหมดแล้วครับแอร์เย็นฉ่ำติดฟิล์มให้พร้อม โอ้เจอซีรีส์ห้าร้อยสีม่วงแม่ตีท่อซะสี่ท่อเลย เดี๋ยวดูขึ้นทางชันครับ ก็แต่งเรียบๆง่ายๆครับ บางทีก็เขียนว่าอู่ช่างวาบอก ผมอู่ช่างวาหรือยังไงเนี่ย เพราะว่าอ่านยากมากเลยครับ อืม เอฟ ซี เจอก็สวัสดี นี่ครับ เล่นลึกอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเจาะลึกเข้าไปครับจะเอาดินเยอะๆ โอ้ลูกผีนี่ฟันแหลมเลยครับห้าฟัน นี่ครับเวลาซื้อรถเราอาจจะเป็นรถเก่าเราก็มาดูการทำงานนะครับว่าโอเคไหม เอวก็ ยังใช้ได้อยู่ครับนะเอวอาจจะขยับนิดนึง ถ้ายกเอวก็อยู่ประมาณสัก สามหมื่นห้าครับหรือประมาณสามหมื่น นะครับ ประมาณนี้ ขุดสระก็จะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าลอกนาจะเร็วครับ อีซูซุนะครับ เครื่อง เอ็น พี อาร์ นี่ประหยัดอยู่แล้วครับ โอ้ ใส่เยอะคือกันนี่นี่ ฮิตาชิก็ ถ้าบางคนใช้ฮิตาชิก็จะชอบนะครับ อืม แต่มีบางรุ่นก็ใช้ดีบางรุ่นก็ใช้ไม่ค่อยดีครับแล้วแต่รุ่นเหมือนกันเด้ นะครับ อี เอ็กซ์ สอง ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันเอา สองร้อยสิบครับแท็กซี่นอก เจ โอ แปด ซี โอ้เจอทางชันนี่เนี่ย แม่ทดสอบความแรงครับ โอ้สบายมาก <laughs> โอ้แรงครับแรง ก็ชมกันต่อครับอีกมุมหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับติดต่อติดต่อชาติเจริญทรัพย์ได้เลยครับ เน็ตเน็ตสี่แสนแปดหมื่นครับ ท่านใดที่มองหาอยู่ครับรถราคานี้ก็ เอาไปใช้ รับรองว่าเดือนละ ฟุกฟุกนี่เดือนละแสนก็ได้นะครับช่วงหน้าแล้ง นะครับแต่ว่าเราก็เอาไปเก็บเก็บตกบ้างธรรมดานะรถเก่า นะครับแต่ว่าซื้อรถเก่าก็ต้องดูว่า ดูว่าเขาใช้งานอยู่ไหมนะครับ มานั่งดูได้ครับมาดูได้เราดูการทำงานสัก ครึ่งวันก็ได้ครับ โอ้แกขุดลึกนะครับขุดลึก โอ้มันเจอไอ้แม่รังครับ ค่อยๆแซะ ทำบุ้งกีหมดสัก ห้าหกพันนี่ก็เปรี้ยแล้วครับนะ โอ้บ่อนี่น่าจะเปิดตรงนี้ครับ โอ้แรงไม่มีน้ำเลยครับช่วงนี้ โอ้ข่าตะไคร้ปลูกตะไคร้เยอะเลยครับนะ เยอะแยะเลยครับตะไคร้ก็จะขึ้นง่ายมากเลย นะ แต่ก่อนนี้ชุดแพนี่เก็บ เก็บแพนี่แห้งเปรี้ยเลยครับ ไม่มีโหลดเลยตอนนี้ เดี๋ยวพักสักครู่ครับรอดำอยู่ แม่วิทน้ำให้ดูพี่น้อง นี่แกจะกั้นน้ำครับ กระบอกสี่อันไม่มีสี่ตัวนี่ไม่มี ไม่มีซึมนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลาย จบเลย Hitachi อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสองครับ Made in Japan สี่สิบแปดหมื่นครับพร้อมไฟฟ้าพร้อม เล่มทะเบียนพร้อมครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ